โอ้ยวิกฤตแล้วรถมือสองกูไม่เหลืออีกแล้ว ธนาคารปล่อยยากมากราคากลางก็ลงที่สำคัญแต่ก่อนเคยขายได้เป็นสิบบวก เดี๋ยวนี้เหลืออยู่ สามถึงห้า คัน แล้วจะเอาอะไรลูกค้าแต่ก่อนมายังไงก็ผ่านผ่านผ่านอนุมัติง่ายมาก ตอนนี้จองมา ยี่สิบ ผ่าน เจ็ด จองมาสิบผ่าน สอง แล้วต้องทำไงทีนี้ บ้านก็ต้องผ่อนลูกก็ต้องเลี้ยง อย่างกระบะคันเนี้ยแต่ก่อนขาย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้ขายอยู่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ยังไม่มีใครซื้อเลย คันนี้แต่ก่อนขาย สี่แสนเก้าพัน ตอนนี้ลดเหลืออยู่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เอ็น พี สามร้อย ยังไม่มีใครซื้อเลยจ้า อย่าง วีออส คันนี้แต่ก่อนขาย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ตอนนี้ลดเหลือ สองแสนเก้าพัน ยังขายไม่ได้เลยนิสสันอเมร่าขายอยู่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ลดเหลือ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ก็ยังไม่ไปเลยมาสด้าดูดิ มันไม่สวยตรงไหนเนี่ย ไม่สี่หมื่นปี สองพันสิบแปด สวยมาก แต่ก่อนขายอยู่ สี่แสนห้าพัน ลดเหลืออยู่ สามแสน ก็ยังไม่ได้เลย วิกฤตสุดๆแล้วเนี่ย เหนื่อย